ครับ
เล่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้าง
ที่ผ่านมาก็ได้เห็นน้องๆทุกคนการแบบพัฒนาเหมือนวันแรกทุกคนแบบดูแบบ shy มากเลย แล้วก็มาวันนี้ทุกคนดูแบบ open มากขึ้นดูแบบกล้าที่จะแบบ โชว์ potential ของตัวเองมากขึ้นรู้สึกเหมือนภูมิใจกับน้องๆมากครับ
อืมจริงๆเราพอดูแล้วเราเห็นว่าน้องๆคนไหนที่แบบว่าหน่วยก้านที่สามารถไปต่อได้ไหมไม่ต้องบอกชื่อ
โอ้แสดงว่ามีครับในในใจแต่ก็มีน้องบางคนจะโอ้น้องเขาแบบเก่งมากเลยอย่างเงี้ยดูแบบ มีเขาเรียกว่านะมีความเป็น star มากๆเลยครับ
อืมจริงๆด้วยความพอเราเห็นน้องแล้วเราได้ถ่ายทอดประสบการณ์เราสู่น้องยังไงบ้าง
โอ้อย่างแรกเลยก็คงจะเหมือนแบบ ที่บอกน้องใครไปแบบให้แบบ การแสดงเหมือนบางครั้งการเต้นการร้องก็สำคัญเหมือนกันแต่บางครั้งพวกเราแบบต้องอยู่ผ่านกล้องด้วยครับว่าจะเล่นกล้องยังไงหรือจะทำเอา moment นั้นน่ะให้แบบ คนจำได้นานๆเราต้องแบบรู้วิธีแบบมีแบบ มีมี trick ในการแบบแสดงหน้ากล้องเนี่ยครับ
อืมจริงๆพออยู่ตรงนั้นแล้วมันกดดันมาด้วยความที่เราก็ต้องลุ้นไปกับน้องแล้วก็ต้องมอบโจทย์ให้น้องแล้วก็ต้องร่วมแสดงกับน้อง
โอ้ ของเต้นมันตื่นเต้นแทนมากครับเหมือนแบบ เหมือนแบบทุกครั้งที่น้องเขาจะเตรียมเวทีมันก็จะมีเวลาที่แบบอาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นเงี้ยก็เหมือนแบบตื่นเต้นแทนน้องๆมากเลยครับ
เออ แล้วเป็นไงพอได้ร่วมงานกับ mentor คนอื่น
โอ้สนุกมากครับเต้นก็เหมือนตอนแรกๆก็แบบ shy กันมากเลยแต่ก็ เรามาถ่ายทำมันก็เริ่มแบบสนิทกันมากขึ้นก็มีการเล่นโจ๊กกันก็เริ่มเหมือนตอนอยู่บนเวทีเงี้ยก็รู้สึกเหมือนการแบบ
เออ
ชิลมากขึ้นไงครับก็ดูเหมือนได้เพื่อนใหม่
เออ ดูหลังๆก็คือไม่ใช่เป็นรายการแข่งขันแล้วเป็นการรายการตลก
ๆใช่ครับเหมือนเป็นงานเหมือนแบบคอม เขาเรียกทอล์กโชว์แบบ comedy talk show ครับ
เออหลายคนชื่นชมเพราะว่ารู้สึกว่าทุกคนรับมุกกันแบบว่าอุ้ยเราพอเต้นพูดมาปุ๊บเต้นก็สวนกลับได้เต็มที่เลย
อ๋อ ก็ อาจจะต้องขอบคุณเอ่อแฟนๆเต้นมากกว่าเหมือนเวลาเจอแฟนๆของเต้นแฟนๆชาวไทยก็จะมีการเล่นมุกนี้กันบ่อยอย่างเงี้ยครับก็เลย เหมือนแบบได้เรียนรู้จากแฟนๆมากครับ
อ่าแล้วโชว์ของเราอ่ะใน Walker ของเราเป็นไงบ้าง
Walker ครับก็รู้สึกอ๋อสนุกมากครับที่เหมือนตอนแรกๆจะไม่เคยจะแสดง Night Walker กับคนอื่นมาก่อนเลยก็เป็นครั้งแรกที่ได้แสดง Night Walker กับน้องๆ CHUANG Asia Thailand ครับก็รู้สึก เรื่องก็สนุกนะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับ
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆมันยากไหมด้วยความที่เราไม่เคยโชว์กับน้องๆแล้วน้องๆก็ใหม่
ไม่ครับเหมือนตอนที่แบบเหมือนเราซ้อมกันแค่วันเดียวแต่น้องทุกคนเขาแบบ ทุ่มเทกับการซ้อมมากทุกคนก็แบบ get เร็วมากฉลาดมากแบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรน้องๆทุกคนเรียนรู้ไวมากเลยครับ
เอออย่างพอคืนนี้มันจะต้องตัดสินแล้วมันตื่นเต้นไหมหรือว่าจะให้จะให้ให้กำลังใจน้องๆยังไงบ้าง
อ๋อก็อยากจะบอกน้องทุกคนว่า ถ้า ถ้าไม่ได้เข้าไปในในเก้าคนเนี่ยไม่ต้องเสียใจยังไงแบบเรายังมีโอกาสอีกเยอะสามารถถ้าเรายังฝันอยู่ก็สามารถทำให้ความฝันตัวเองเป็นจริงได้แต่สำหรับน้องคนที่เข้าไปอยู่ในเก้าคนที่เดบิวต์อยาก บอกน้องทุกคนว่าแบบยินดีด้วยแล้วก็ อย่าลืมทำไมถึงเราอยากทำไอดอลตอนแรก เพราะในการที่ หลังจากเดบิวต์ไปมันก็จะมีอะไรใหม่ๆขึ้นที่ทำให้น้องเขารู้สึกการท้อแท้ก็อย่าลืมว่าทำไมถึงตัวเองอยากเป็นไอดอลครับ
ด้วยความที่เราผูกพันกับน้องๆมาเรากลัวเราจะเสียน้ำตาไหมที่น้องๆบางคนก็อาจจะไม่ได้ไปต่ออะไรเงี้ย
อันนี้ต้องรอดูกันครับ
เออไอะอย่างปีนี้เราตั้งแต่ต้นปีมาเราได้เห็นเต้นบ่อย
ครับครับ
หลังจากนี้ไปเราจะได้เห็นเต้นในประเทศไทยเยอะมากขึ้น
โอ้ก็ได้เห็นยากขึ้นครับก็ตอนนี้ก็อ่าโซโล่ของเตนอาจจะจบแล้วแต่ตอนนี้เตนก็ยังเตรียม comeback ของวง WayV มาก็ มีเร็วๆนี้อาจจะได้เจอเตนกับ WayV ที่ประเทศไทยบ่อยๆมาก
อ๋อคือแจ้งให้ทราบเลยให้เตรียมพร้อมไว้
ใช่ครับใช่
เป็นยังไงบ้างถ้ามาคราวนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนเพราะด้วยความที่เราก็มาคุกคีกับแฟนคลับคนไทยมากขึ้น
อ๋อ อ๋ออ๋อรอบนี้เหรอครับอ๋อแต่รู้สึกอ๋อดีใจที่ได้แบบกลับมาประเทศไทยบ่อยๆครับเหมือนตอนแรกๆก็นานมากกว่าจะได้แบบกลับมาประเทศไทยบ่อยอย่างนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ได้เหมือนได้เจอ
อ่าใช่ใช่
เหมือนเหมือนอย่างพี่ไมค์ด้วยแบบดาราที่เราเห็นตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยครับสนิทกันก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ
คือสนิทกันนะหมายถึงพอมาเจอพี่ไมค์แล้วเป็นยังไงบ้างเพราะหลายอย่างเจฟก็บอกว่าพี่ไมค์เป็นไอดอล
ก็ ใช่ครับตอนเด็กๆเต็นก็เคยเห็นพี่ไมค์แบบ
เออแล้ว
bounce พวกนี้แบบตั้งแต่เด็กเนี่ย
อ่า มันผิดมันมันรู้สึกไงบ้างพอเห็นในรายการที่เขาแต่งตัวเป็นตุ๊กตาเป็นมันผิดหวังไหมหรือว่ามันอ้าวไอดอลของฉัน
No comment ครับ
เอออ่ะโอเคเดี๋ยวให้ไอเต็นฝากผลงานเราแล้วก็เพื่อนๆที่จะมาในปลายปีนี้
ครับ ครับครับก็เอิ่มอยากจะฝากผลงานเอิ่มอัลบั้มเดี่ยวของเตนนะครับ Night Walker อัลบั้มเตนนะครับแล้วก็ฝากน้องๆ CHUANG Asia ด้วยเพราะวันนี้เป็นวันที่จะตัดสินว่าใครจะเป็นเอิ่มหนึ่งในเก้าใช่ไหมครับอยากให้ทุกคนเชียร์น้องๆเขาด้วยแล้วก็อย่าลืม WayV ด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับมาภายในปีนี้ครับ
แสดงว่ายืนยันการกลับมาของ WayV ครั้งนี้ก็คือมาครบวง
ครับ มาครบ ครับ
ภายใต้สังกัดเดิมอุ๊ย
อ๋อสังกัดก็ยังยังอยู่ เอส เอ็ม อยู่เลยครับ
ไปก็เห็นเราโพสต์ไงพี่ตกใจพี่ตกใจ
อ่าฮะ
ใน Twitter หรือเปล่า
อะไรนะครับ
ใน Twitter ที่เป็นกระแสกันเมื่อช่วงเช้าวันนี้
โอ้ อะ
แฟนๆก็บอกว่าแบบเหมือนเราจะออกจากค่าย
อ่าไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
อ่ะแสดงแสดง
แล้วก็พูดเล่นๆกันนะ
อ่ะแสดงว่าซับแปลผิด
ครับแปลผิด
ใช่พี่ว่าแล้วเออขอบคุณจ้าไทยจ้าลูกจ้าอินเสิร์ตจ้า
ครับก็เอิ่มอยากให้น้องๆเขาทำเต็มที่ในวันนี้นะครับเพราะเหมือน ถ้าไม่ทำไม่เต็มที่วันนี้เดี๋ยวจะเขารู้เรียกว่าอะไร regret ในครั้งหน้าก็วันนี้อยากให้น้องทุกคนแบบสนุกกับเวทีตัวเองแล้วก็ทำให้เต็มที่แล้วผลจะออกเป็นไงก็อย่าคิดมากครับก็ ทำให้เต็มที่ดีกว่า
อืม